ซามูไรราเมง ร้านราเมงต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่น เปิดให้บริการแล้วที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งถือเป็นสาขาแรกในพื้นที่นี้เลย ด้วยประสบการณ์มากกว่า 40 สาขาทั่วประเทศ ซามูไรราเมงโดดเด่นด้านเมนูราเมงรสชาติเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปกลมกล่อม และตัวท็อปปิ้งที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน เมนูแนะนำประจำร้านมีด้วยกัน 4 แบบ ซึ่งล้วนเป็นเมนูยอดฮิตที่ลูกค้าต่างกลับมาซื้อซ้ำกันนะคะ พร้อมด้วยเมนูของทอดและของดอง ทานเล่นในราคาสบายกระเป๋า ราคาของที่นี่เริ่มต้นเพียง 59 บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพและปริมาณที่ได้รับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม มีทั้งห้องแอร์สำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว และโซน outdoor สำหรับลูกค้าที่ชอบบรรยากาศแบบเปิดโล่งสบายๆ พิกัดร้านตั้งอยู่ข้างปั๊มเชล ซอยโรงเรียนปรีดาวิทย์ สามารถจอดรถภายในปั๊มได้ สะดวกสำหรับลูกค้าในพื้นที่และก็ผู้ที่เดินทางผ่านมานะคะ หากคุณกำลังมองหาร้านราเมงร้อนๆรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆ ในบรรยากาศเป็นกันเอง ซามูไรราเมงคือคำตอบ